Crime Syndicate ทีมตัวร้ายจากจักรวาลคู่ขนานผู้เป็นด้านตรงข้ามกับทีม Justice League ทีมนี้มีที่มาที่ไปยังไง ไปดูกันครับ ทีม Crime Syndicate ที่เราคุ้นเคยกันจะมาจาก earth สาม จักรวาลที่มีแนวคิดเกี่ยวกับความดีความชั่วแบบกลับด้านครับ ในจักรวาลนี้ความชั่วร้ายความโลภและการแย่งชิงนั้นถือเป็นเรื่องปกติที่ได้รับการยอมรับทว่าความดีงามและการเป็นฮีโร่นั้นกลับกลายเป็นเรื่องที่ผิดแปลก เป็นจักรวาลที่สะท้อนให้เราเห็นถึงโลกอันบิดเบี้ยวซึ่งเกิดจากการมีค่านิยมพื้นฐานที่ผิดปกติ และสมาชิกของ Crime Syndicate ก็จะเป็นตัวตนด้านตรงข้ามของฮีโร่จากทีม Justice League ครับ อ้างอิงจาก comic Crime Syndicate ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด การรวมตัวของทีมนี้เกิดจากความต้องการที่จะใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกันเพื่อชิงอำนาจของโลกในช่วงเวลาที่ metahuman มีจำนวนพุ่งสูงขึ้น และเกิดการรวมกลุ่มกันของผู้มีพลัง ทั้งนี้ถึงแม้ว่ากำลังรบของกลุ่มจะดูน่าเกรงขาม แต่ความสัมพันธ์ภายในทีมของพวกเขานั้นติดลบครับ เพราะแต่ละคนยังคงไม่ไว้ใจกัน และยังคงไม่ลืมเรื่องหมางใจที่เกิดขึ้นก่อนการรวมทีม สมาชิกแกนหลักของ Crime Syndicate ที่มีอยู่ในทุกยุคสมัยจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า คนครับ เริ่มที่ ultraman ชาวคริปโตเนียนด้านตรงข้ามกับซูเปอร์แมนผู้ได้พลังจากการสูดคริปโตไนท์คนที่สอง owlman มันสมองของทีมผู้เป็นด้านตรงข้ามของแบทแมนที่โหดเหี้ยมกว่า คนที่สาม superwoman นักรบสาวชาวอเมซอนผู้เป็นด้านตรงข้ามกับวันเดอร์วูแมน คนที่สี่ johnny quick อาชญากรความเร็วเหนือแสงผู้เป็นด้านตรงข้ามกับเดอะแฟลชและสุดท้ายคนที่ห้า power ring ผู้ใช้แหวนต้องสาปที่ได้พลังจากความหวาดกลัวของผู้สวมแหวน